ระหว่างแสงอาทิตย์กับเสือแบล็คเอาจริงมีแค่ช่องเรานี่แหละที่สวนกระแสแฟนมวย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะบอกว่าแสงอาทิตย์กินหมูเสือหลับแน่นอนอะไรเงี้ย
ผมพูดถึงเรื่องเกรดมวยก่อนนะ เกรดมวยใน ONE เสี่ยแบ็กอาจจะดูดีกว่า เสี่ยแบ็กอาจจะต่อยมาเยอะกว่า แต่พอแสงอาทิตย์มาต่อยคิกบ็อกซิ่งเก่งในเรื่องมวยสากลมากเรื่องในเรื่องหมัดในเรื่องอะไรมาก ผมก็ยอมรับน้องเขาเขาก็เป็นเบอร์ต้นๆของมวยสากลในเมืองไทยในยุคนั้นเลยนะที่เขาเป็นแชมป์มวยสากลเป็นแชมป์อะไรมา แต่พอมาต่อยคิกบ็อกซิ่งมันมีอาวุธเตะมาด้วย มีอาวุธหมัดเหวี่ยงมีอาวุธอะไรมาเยอะแยะที่ไม่ใช้แต่หมัด ผมก็มองในคู่นี้นะ ผมก็เชียร์ทั้งคู่ผมรู้จักคู่เลยนะ น้องแสงที่ผมก็รู้จักเสี่ยแบ็คผมก็เคยไปซ้อมด้วยกัน ผมก็รู้จักคู่แต่ในมุมมองของผมน่ะเสี่ยแบ็คอ่ะอันนี้อาจทุกคนอาจจะเอ้ยพอชนะแล้วก็พูดได้เสี่ยแบ็คไม่ได้โดนหมัดแบบมีอาการมีเซผมก็คิดว่าเสี่ยแบ็คชนะเพราะว่าเสี่ยแบ็คมีลูกแบบมีลูกต่อยหมัด มีลูกเตะขา มีลูกตื้อในมุมมองของผมนะ แต่น้องแสงอาทิตย์ต่อยไฟต์แรกใน คิกบ็อกซิ่งของ ONE ก็ต่อยออกมาได้ดี แต่ผมมองว่าคู่ชกอันนั้นอ่ะยังไม่ได้เก่งยังไม่ได้อะไรมากนะก็ในคู่นั้นผมคิดว่าแสงอาทิตย์น่าจะชนะสบายในตอนที่ต่อยครั้งแรก แต่พอมาเจอเสี่ยแบ็คก็เหมือนขึ้นชั้นนะเหมือนแสงอาทิตย์ขึ้นชั้นมาพอรูปเกมออกมาก็ทุกคนว้าวมากเสี่ยแบ็คไม่ได้มีแค่เตะแม็กมี back kick ตีลังกา มีจระเข้ฟาดหางมานะก็ทำให้น้องแสงอาทิตย์แบบว่าไม่ได้ตั้งรับ ไม่รู้ว่าลูกนี้มันมาได้ไงนะก็โดนถึงกับ2นับเลยนะแต่จังหวะที่ยังไม่โดนนับอ่ะแสงอาทิตย์ก็มีจังหวะที่แบบโดนหมัดบวกเป๋มาก่อนนะผมมีเตะซ้ายใช่ก็เป็นจังหวะที่เสี่ยแบ็คทำได้ดีนะแต่น้องแสงอาทิตย์ก็ทำได้ดีเหมือนกันแต่ผมมองว่าคู่นี้แก้มือกันได้ไหมผมว่าคู่นี้แก้มือกันได้ แต่ผมคิดว่าทาง ONE ไม่อยากให้แก้มือหรอกทาง ONE น่าจะให้แสงอาทิตย์ได้กลับไปทำฟอร์มดีกว่านี้สักไฟต์สองไฟต์แล้วค่อยกลับมาแก้มือกับเสี่ยแบ็คผมไม่ได้ทำคลิปวิเคราะห์ทุกคนอาจจะเอ้ยพอมันชนะแล้วมึงพูดยังไงก็ได้นะแต่ผมคิดว่าเสี่ยแบ็คอาจจะชนะ 70% ไอ้แสงอาทิตย์อาจจะชนะแค่ 30% ในตอนที่ความคิดของผมตอนนั้นนะทุกคนอาจจะมองว่าแสงอาทิตย์เก่งมวยสากลต่อยหลับแน่นอนแต่ว่าพอมีรูปแบบอะไรมาหลายๆแบบไงเห็นไหมมีจระเข้ฟาดหางมีเตะมีอะไรมามันก็ทำให้แบบว่าน้องแสงอาทิตย์พระบนที่จะไม่กล้าต่อยหมัดก็จะกลัวโดนบวกกลัวโดนเตะก้านคอกลัวอะไรบวกด้วยแต่คู่นี้ก็ต่อยกันมันครับพลิกล็อกในสายตาแฟนมวยและสายตาแฟนคลับที่คิดว่าบางคนก็คิดว่าแสงอาทิตย์ต่อยหลับแน่นอนเพราะเป็นมวยสากลต่อยหลับแต่พอผลออกมานี้ก็ต่อยมาออกมาสนุกทุกคนต่อยมาแบบสมกับที่เป็นคู่เอกในวันนั้นเลยก็ชื่นชมครับเป็นกำลังใจให้คนแพ้แล้วก็ดีใจกับคนชนะด้วยครับก็ติดตามทั้งคู่ครับผมก็รู้จักทั้งคู่นะแต่ก็นั่นแหละผมก็คิดมาอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าคู่นี้แก้มือกันน่าจะสนุกแน่นอนครับ